วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นวัดชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ถนนตะนาวและถนนเมืองนคร บางลำพู กรุงเทพมหานคร แต่เดิมวัดนี้เป็นวัดใหม่อยู่ใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาส ต่อมาได้รวมเข้าเป็นวัดเดียวกัน วัดบวรนิเวศสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์ยุคลเสพได้ทรงมีพระดำริโปรดให้สร้างขึ้น แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จ ก็สิ้นพระชนม์เสียก่อน วัดบวรนิเวศวิหารสร้างขึ้นด้วยศิลปะไทยผสมจีน ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่สององค์คือพระประธานอัญเชิญมาจากวัดสระประพาน เพชรบุรี และพระพุทธชินสีห์อัญเชิญมาจากวิหารเหนือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลก
นี่คือประติมากรรมของชาวจีนที่แกะสลักด้วยหิน จะประดับตกแต่งอยู่รอบๆบริเวณวัด ลวดลายต่างๆที่ประดับประดาในบริเวณวัด จะเห็นได้ว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะของชาวจีน และการผสมผสานกันศิลปะของชาวไทย ที่เห็นได้อยู่รอบๆบริเวณวัด
ถัดจากพระอุโบสถออกมาเป็นเจดีย์กลมขนาดใหญ่ สร้างสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 หุ้มกระเบื้องสีทองในรัชกาลปัจจุบัน รอบฐานพระเจดีย์มีศาลาจีนและซุ้มจีน องค์พระเจดีย์มีสัณฐานกลม มีคูหาภายใน เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีทักษิณสองชั้นเป็นสี่เหลี่ยม ที่องค์พระเจดีย์มีซุ้มทางเข้าสู่คูหาสี่ซุ้ม กลางคูหาพระเจดีย์ประดิษฐานพระเจดีย์กะไหล่ทอง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และมีพระเจดีย์องค์ประดิษฐานอยู่ โดยรอบ พระเจดีย์กะไหล่ทองมี อีกสี่องค์ คือ ด้านตะวันตก พระไพรีพินาศเจดีย์ ด้านใต้ พระเจดีย์บรมราชานุสรณ์พระชนมพรรษา5 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ด้านตะวันออกเป็นพระเจดีย์ไม้ปิดทอง ไม่ปรากฏประวัติ ด้านตะวันตกพระเจดีย์โลหะปิดทองไม่ปรากฏประวัติ
และนี่คือทางเดิน รอบๆองค์พระเจดีย์ที่จะเห็นได้ว่า มีการตกแต่งด้วยอิฐของชาวจีน โดยส่วนใหญ่ ทางขึ้นรอบๆเจดีย์จะประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมของชาวจีน นี่คือที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปในปางต่างๆ ที่อยู่โดยรอบทั้งสี่ทิศขององค์พระเจดีย์ จะเห็นได้ว่า รอบๆบริเวณวัด จะประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมของชาวจีน ไม่ว่าจะเป็นรูปการแกะสลักในรูปคน สิงห์ หรือว่ากระถางต่างๆ วิหารพระศาสดาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพุทธวาส ต่อจากพระเจดีย์และวิหารเก๋ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างในพุทธศักราช 2402 เดิมที่นี้เป็นคูและที่ตั้งของคณะลังกา แต่โปรดให้ถมและรื้อเพื่อสร้างพระวิหาร พระวิหารหลังนี้มีขนาด 5 ห้อง มีเฉลียงรอบ ภายในแบ่งเป็นสองตอน คือทางทิศตะวันออกมี 3 ห้อง ประดิษฐานพระศาสดา ทางทิศตะวันตกมี 2 ห้อง ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ หลังคาสองชั้น หน้าบันรวยระกาไม่มีลำยอง ลวดลายหน้าบันเป็นปูนปั้นรูปดอกพุดตาล ตรงกลางเป็นรูปพระมหามงกุฎประดิษฐานบนพาน มีฉัตรสองข้าง ซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่ 4 หลังคามุงกระเบื้องกาบกล้วย ซุ้มประตูหน้าต่างด้านนอก เป็นลวดลายปูนปั้นรูปดอกพุดตาล ใบเทศปิดทอง โปรดให้ปิดทองพระศาสดา พระพุทธไสยาสน์ และซุ้มประตูหน้าต่าง เขียนภาพจิตรกรรมที่บานประตูหน้าต่าง เพดานและผนัง จิตรกรรมฝาผนังวิหารพระศาสดา เป็นจิตรกรรมที่เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 จากรูปแบบของภาพจิตรกรรมอาจกล่าวได้เป็นฝีมือของลูกศิษย์ของขัวอินโข่ง พระโพธิฆระ เป็นสิ่งก่อสร้างแสดงอาณาเขตของต้นโพธิ์ เพื่อให้เป็นพื้นที่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยแสดงความสำคัญของพื้นที่ พระพุทธยุคลบาทหรือศิลาจารึกสมัยสุโขทัยหลักที่ 12 ประดิษฐานภายในศาลาติดกำแพงวัดทางด้านทิศตะวันตก รอยพระพุทธบาทคู่ บนแผ่นศิลาใหญ่ ยาว 3 เมตร 60 เซน กว้าง 2 เมตร 17 เซน หนา 20 เซน และด้านข้างแผ่นหินด้านปลายพระบาทมีคำจารึกภาษามคธ พระสิริเมธังกรสังฆนายก ผู้เป็นศิษย์ของพระสิริสุเมธังกรสังฆราช ได้สลักรอยพระพุทธบาทคู่ลงบนแผ่นหิน ตามรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาสุมนกูฏในลังกาทวีป กลางฝ่าพระบาทแต่ละข้างมีรูปธรรมจักรขนาดใหญ่ ลักษณะโดยทั่วไปคล้ายกับรูปพระพุทธบาทคู่ของลังกา